สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาลงโหมดใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะได้ที่หนึ่งมาได้บ้างหรือยังนะคะ โอเคนี่นะคะ เราก็เลือกเป็นโยโตฮิเมะกับใช้อาวุธเป็น spear นะคะ เฮ้ย ทีเดียว เย้อันนี้นะคะ ก็คือเป็นอาวุธที่เราถนัดพอดีนะ ก็คือเป็น spear แต่เดี๋ยวพอดู <laughs> ตาถัดไปนะ มันก็จะเป็นเราจะต้องใช้อาวุธอื่นแล้วนะคะ เราก็อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะอีกฝั่งใช้ dagger นะโห อันนี้ก็ค่อนข้างสู้ยากอยู่เหมือนกันโอ้นิดเดียวทุกคนโอ้เย้โอ้วันนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูตาต่อไป ทีนี้แหละเราก็จะเหลืออาวุธที่ไม่ถนัดแล้วนะคะ อาจจะต้องเล่นเป็นคาตานะ ทีคนเมื่อกี้ใช้เป็น spear เจอดาบใหญ่ โอ้ ยากแล้วนะ อาจจะต้อง เอ่อ เน้นบล็อกก่อน โอ้ บล็อกไม่ทันโอ้ ยากแล้วทุกคน โอ้ ตายเลย <laughs> คือเป็นอาวุธที่ก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดกันอยู่ อ๋อ เจอดาบใหญ่อีกแล้วโอ้ โดน โอเค นี่นะคะ เพราะว่า skill โยโตนะ ถ้า F ก็พอช่วยเราได้อยู่ เจอ dagger อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยตายเลย โห dagger กดไม่ทัน
Two thousand years later.
แรกเราเจอกับอะไรเอ่ย น่าจะเป็นซองซอส โอ เค สวยงาม เคาน์เตอร์ได้ โอเค โอ้โห เกือบไม่รอด โอ้โห เจอคาตานะด้วยกัน ยากแหละ ทีเดียว โอ้ย โอ้โห เกือบ นิดเดียว <laughs> เมื่อกี้เกือบตายละ โอเค เราจะได้ไปรอบชิงกันแล้วทุกคน โอเค ตัวแรกเราก็จะเลือก แบบเดิมเลยละกัน เป็นสเปียร์นะ แล้วก็อันที่สองเป็นไวเปอร์หนิงกับดาบใหญ่ อันสุดท้ายก็เมื่อกี้นะ ตานี้นะ เราต้องชนะบ้างแล้วแหละ โอเค เคาน์เตอร์ได้ ทีเดียว เย่โอ้โห อีกอีกครั้งเดียวนะ เราก็จะได้ที่หนึ่งกันแล้วทุกคน เย้เคาน์เตอร์ได้ อีกทีเดียว โอ้ เอ้ย ชนะแล้ว <laughs> โอ้โห ก็จะชนะได้ เย้ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูคลิปนี้กันนะ ก็ ดีใจมากเลยชนะเป็นตาแรกนะคะ ก็ ต้องฝึกเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ